เป็น นะครับเม็ด ของ กระดูกนะครับ
บอกมันแต่เช้าซะก่อนมันสิคักจั่งใด๋
ครับก็ นะครับเป็นร่วมงานบุญปริวาสกรรมนะครับในปี 2568 นะครับ เป็นสาย ข้อมือนะครับ ที่ใช้ กระดูกนะครับ แล้วก็เป็นกำไรนะครับ จำนวน
ว่าจะมาถวายเงิน
นะครับ เดี๋ยวจะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ฮะ
ถวายก่อนไปแล้ว มันถูกน้ำเลือดน้ำใจ
ถวายปัจจัย1,000 บาทครับ
สาธุ
เอามันใช่ไหม
ก็นะครับ วันนี้วันที่ 20 นะครับ ธันวานะครับ 2567 นะครับ ก็เดี๋ยวจะนับจำนวนนะครับ ออกวาระนะครับงานบุญปริวาสกรรมนะครับแล้วก็ จะนำติดหลังรถพระเดชพระคุณหลวงพ่อ นะ ในช่วง นี้นะครับ ที่มีอธิษฐานจิตนะครับ จะได้ลงข้อมูลนะครับ นี่นะครับ เป็นเครื่องประดับนะครับ ที่สร้างมาจาก กระดูกนะครับ นะครับ มี3แบบนะครับคือแบบกำไรนะครับแล้วก็ เป็นสายข้อมือนะครับ แบบมีช้างและไม่มีช้างนะครับ นี่นะครับ ครับผมก็แบบกำไรประมาณนี้นะครับยังไม่วัดขนาดนะครับของผู้หญิงนะครับ ก็ จำนวน3นะครับผม3นะครับ แบบมีหัวช้างนะครับนี่ครับ เป็นประคำนะครับ แต่ว่าทำมาจากกระดูกนะครับ 11นะครับผม11เส้นนะครับ แบบที่ว่าไม่มีนะครับช้างนะครับ17นะครับเส้นนะครับ มีจำนวนนะครับเป็นข้อ ลงเป็นประวัติเป็นข้อมูลไว้ครับเพราะว่าบางเส้นนะครับเพราะว่ารูปประคำนะครับไม่ เล็กใหญ่ไม่เท่ากันนะครับเล็กใหญ่จะไม่เท่ากันนะครับ เป็นของผู้หญิงนะครับ ของผู้ชายนะครับผม ก็ไม่เท่ากันนะครับ ก็เดี๋ยวจะลงประวัตินะครับนี่ก็ เป็นรายการวัดจัดสร้างนะครับ นี่ออกงานบุญวาระ ปริวาสกรรมนะครับ 2568 นะครับส่วนพิธีพุทธาภิเษกนะครับจะลงเป็นประวัติครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าจะนำพุทธาภิเษกเข้าไปเรื่อยๆนะครับจนถึงปริวาสกรรมนะครับ ครับผมสาธุนะครับ เป็น นะครับเม็ด ของ กระดูกนะครับ
แค่เดียวเลย บอกมันแต่เสาทุกวันมันสิคักจังได๋ฮู้นะ
ครับก็ นะครับเป็นร่วมงานบุญปริวาสกรรมนะครับในปี 2568 นะครับ เป็นสาย ข้อมือนะครับ ที่ใช้ กระดูกนะครับ แล้วก็เป็นกำไรนะครับ จำนวน
ว่าจะมาถวายเงิน
นะครับ เดี๋ยวจะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ไหวก่อนแล้ว มันสูงน้ำเลือดน้ำใส
ถวายปัจจัย1,000 บาทครับ
สาธุ
เอามาใช่ไหม
ก็นะครับ วันนี้วันที่ 20 นะครับ ธันวานะครับ 2567 นะครับ ก็เดี๋ยวจะนับจำนวนนะครับ ออกวาระนะครับงานบุญปริวาสกรรมนะครับแล้วก็ จะนำติดหลังรถพระเดชพระคุณหลวงพ่อ นะ ในช่วง นี้นะครับ ที่มีอธิษฐานจิตนะครับ จะได้ลงข้อมูลนะครับ นี่นะครับ เป็นเครื่องประดับนะครับ ที่สร้างมาจาก กระดูกนะครับ นะครับ มี3แบบนะครับคือแบบกำไรนะครับแล้วก็ เป็นสายข้อมือนะครับ แบบมีช้างและไม่มีช้างนะครับ นี่นะครับ ครับผมก็แบบกำไรประมาณนี้นะครับยังไม่วัดขนาดนะครับของผู้หญิงนะครับ ก็ จำนวน3นะครับผม3นะครับ แบบมีหัวช้างนะครับนี่ครับ เป็นประคำนะครับ แต่ว่าทำมาจากกระดูกนะครับ 11นะครับผม11เส้นนะครับ แบบที่ว่าไม่มีนะครับช้างนะครับ17นะครับเส้นนะครับ มีจำนวนนะครับเป็นข้อ ลงเป็นประวัติเป็นข้อมูลไว้ครับเพราะว่าบางเส้นนะครับเพราะว่ารูปประคำนะครับไม่ เล็กใหญ่ไม่เท่ากันนะครับเล็กใหญ่จะไม่เท่ากันนะครับ เป็นของผู้หญิงนะครับ ของผู้ชายนะครับผม ก็ไม่เท่ากันนะครับ ก็เดี๋ยวจะลงประวัตินะครับ นี่ก็ เป็นรายการวัดจัดสร้างนะครับ นี่ออกงานบุญวาระ ปริวาสกรรมนะครับ 2568 นะครับ ส่วนพิธีพุทธาภิเษกนะครับ จะลงเป็นประวัติครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าจะนำพุทธาภิเษกเข้าไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงปริวาสกรรมนะครับ ครับผมสาธุนะครับ ครับผมนะครับก็ นะครับมาดูอีกนะครับ เพราะหลวงพ่อหลังจากหลวงพ่อจารเสร็จแล้วนะครับ จะเปิดให้บูชานะครับ อยู่หน้าตู้วัตถุมงคลนะครับ ภายในวัดนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าในขนาดนะครับ ขนาดของข้อมือคนเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ ให้มาเลือกอยู่ในวัดนะครับ อย่างเช่นว่า นี่นะครับดูผมขอยกตัวอย่าง แบบนี้ไม่มีช้างนะครับ แบบนี้ครับเห็นไหมครับ การร้อยนะครับ เหมือนกันแต่ว่าในขนาดเล็กใหญ่นะครับ ให้มาลองใส่อยู่ที่วัดนะครับ ดูจากนะครับ รายละเอียดนะครับดูนะครับ นี่นะครับ เป็นกระดูกนะครับ แต่บางคนนะครับที่ผู้เชี่ยวชาญมาดูก็บอกว่าเป็นงาช้างแอฟริกานะครับ อันนี้นะครับก็ เพราะว่ามี ญาติธรรมมาถวายไว้นะครับเขาก็บอกว่าเป็นงานะครับ แต่ผมเลยบอกว่าเอาเป็นกระดูกนะครับ เพื่อ ให้ความสบายใจนะครับว่า ทาง ลงข้อมูลนะครับอิงตามจริงนะครับ นี่คือแบบมีช้างนะครับนี่ นะครับผม ก็ขนาด นี่ นะครับ ขนาดก็เล็กนะครับ แต่ส่วน นี่ก็มีแค่3วงนะครับ ให้มา ที่วัดนะครับหลวงพ่อกระจานนะครับ อยู่หน้าตู้วัตถุในตู้วัตถุบุคคลนะครับ เพราะว่าขนาดของเนี่ยเห็นไหมครับ นะครับ ขนาดของ ลูกปัดนะครับที่ทำมาจากกระดูกนะครับ ไม่เท่ากันนะครับ นี่ก็จะเป็น 1.5 นะ 1.5 นี่ก็จะประมาณ 8 มิลนะ8 มิลนะครับผม หรือ 10 มิลนะครับผมก็เขาก็ร้อยรวมกันไว้นะครับ ก็จะนำเข้าพุทธาภิเษก แล้วก็จะนะครับ ให้บูชานะครับ ทางวัดก็จะเปิดให้บูชานะครับ ในอยู่ที่ตู้วัตถุมงคลนะครับ ให้มาเลือกใส่นะครับ ตามใจชอบนะครับ ส่วนเรื่องราคา ในการบูชาก็ยัง ไม่ทราบว่าจะเปิดให้บูชาเท่าไหร่ ถึงวันนั้นก่อนนะครับ ให้ทาง ฝ่ายวัตถุมงคลนะครับ ของทางวัดนะครับเป็นคนกำหนดก่อนนะครับ นี่นะครับ ครับนี่หลวงพ่อจารนะครับ ครับมาลงเป็นฐานข้อมูลไว้นะครับจำนวนก็แบบนี้นะครับที่บอกไปแล้วนะครับ ครับอ้างอิงตาม ที่ พูดได้เลยนะครับ นี่นะครับ17ถ้านี่10 8 2 16 17นะครับ แล้วก็หน้านี่17หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยว นะครับเดี๋ยวนับเช็คลงจำนวนให้ใหม่นะครับ ก็ คือ แบบนี้นะครับแบบมีช้างเนี่ย11นะครับแบบเนี้ย17เส้นนะครับ แบบนี้มี3นะครับตามที่ลงไป นะครับครับผม